สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้ทิติมาสาวบ้านดอน พามาเลาะตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาหกสามค่ะ มื้อนี้ฝนตกค่ะเมื่อคืนนี้ฝนตก แต่ช่วงนี้หันบ่ตกค่ะ เพราะว่าเคยเคยตกแล้วก็เวลา เวลาตลาดมันจะบ่ตกเพราะหลังจากนั้นแล้วก็ตกนะ งดช่วงไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งตกเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเลาะโซนควายก่อนค่ะ อันนี้ที่เขียนใบ เขียนใบคนที่อันจะเอาควายออก นอกตลาดต่างจังหวัดไปที่อื่นเนาะ อ้าว จะมีควายอยู่บ่ ควายจะมีไหม หรือฝนตกบ่หลายบ่ฝนตกคนมาบ่หลาย โอ้ ดีค่ะ เอาอย่างมาค่ะมื้อนี้
ควายพ่อพันธุ์มา
พอพัน
ครับ หกหมื่นห้าห้อง
หกหมื่นเต๊ะ
ครับ
หกหมื่นห้า เอาควายพ่อพันธุ์มา หกหมื่นห้า หกหมื่นห้า โอ้พอดี สนใจแม่พันธุ์แล้วพอดี หกหมื่นห้าสันเพิ่นนะ จักปีแล้วนะ
ไว้สองปีครับ
สองปี
ห้องนี้หกหมื่นห้า
ห้องบ่ สูงเท่าใดเนาะเจ้าว่า
ผมผัดบ่ได้แยก
ฮอดฮอดร้อยอัน ร้อยสามสิบนี่ร้อยสามสิบกว่านี่ได้อยู่ บวกบวกบ่ร้อยสามสิบห้าบวกบวก หกสิบห้าห้องได้จำเพิ่นว่า
บักเคิกนี่นะบักเคิกผู้นี่นะ คนรอๆนี่
คะ บอกขอสิขอแต่เบอร์โทรค่ะ
เออเบอร์โทรบอกเพื่อนในเบอร์โทรหั่น เบอร์เก่า เบอร์เก่าเวลาเดิม
บ่บ่ตื้อนะคะ
เออ เบอร์ไม่สนะศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าสาม
เก้าเก้าสาม
แปดสองหนึ่งหก
แปดสองหนึ่งหกค่ะ อันนี้เพิ่นฮ้องมาซื้อได้ค่ะหกหมื่นห้าจ้ะเพิ่นว่า เบอร์โทรนี่กันนี่ค่ะนายฮ้อย หูสุริยาจักซื้อเพิ่นสุริยา
เป็นหกครับ
โคมนี่แปดหมื่นหก
ไม่ใช่หรอ
ลูกมันบ่ตัวนะลูกลูกแรกบ่
ครับลูกแรก
ลูกแรก ลูกเถิก แปดหมื่นมาติ แปดหมื่นหก ท้อง ลูกเถิกลูกเถิกนี้ แปดหมื่นหก แปดหมื่นหกสองตัวนี้นะคะนี่ แม่หักท้องสัน กระสูงอยู่ อันนี้เด้ อันนี้แปดหมื่นเจ็ด โอ้แปดหมื่นหกแปดหมื่นเจ็ด ตัวเมียนะลูกตัวเมีย ลูกแม่ตัวนี้ แปดหมื่นหกแล้วก็แปดหมื่นเจ็ด
มันนุ่มหรอกับพันไง
เอ้ยลองเบิ่งแล้วอีหล่า
เอามาจะคมนี่
ถ้ากูได้ไปหาใครแล้วติดกู
ใส่ บ่เท่าไหร่นะ
เสียงหัวกับแห้ง
ใส่คมละแสน
ลองเบิ่งเลย คันกูเข้าบ้านไหนไว้บ้านนั้น
จักตัว ท้องบ่
อย่าจื้อ
ถ้าใดก็ตัวห้องไว้ค่ะ
ท้องหกเดือน ท้องหกเดือน ลูกตัวเมีย แสนสองห้าพัน แสนสองห้าพัน ลูกตัวเมีย แม่ท้อง แม่ท้องมาสิ แม่ แม่ก็ท้องแล้ว
มาคุยกันไปถึง
ยันเงินบุพอเจ้านะเป็นแม่
เขาว่า ไม่ก็ว่าซ้ำกัน
ตัวนี้ดิ
แสนหมื่นเจ็ด
เก้าหมื่นกับหกหมื่นบ่ อันนั้น ตัวใดเก้าหมื่นตัวนี้บ่ตัวนอนลูกนอนนี่บ่ ตัวลูกยืนเก้าหมื่นตัวลูกนอนนี่หกหมื่นห้า
ไปย้ำไหนก็ได้พ่อ
ตัวนี้บ่
อีจ้อยนี่นะก็บอกเเราให้ตื้มหมื่นสอง
เขามาเจ็บจริงคอยบอกเลยคอยบอกเลย
สาธุสาธุ
เพราะว่าเขาจะมาตรวจข้อมือวันจันทร์วันวัน
เก้าหมื่นห้า ตัวผู้เก้าหมื่นห้า หกหมื่นห้า หกหมื่นห้า
เอาเว้าเนื้อเนาะเว้าเลี้ยงมันก็ไปไปคนละอย่าง
เอาห้าพันเนอะจบ
อุ้ยเว้ามือสอง
ศูนย์หกสี่
สามสองห้า
สามสองห้า
เก้าห้าแปดเก้า
เก้าห้าแปดเก้าอันนี้ของในห้อยหลิวเลยค่ะนี่ สนใจก็ทักมาได้นะคะ
แล้ววะ ถ้าหมดใจอย่าบอกว่ากันนะ
โอ้ยกระใจปานนี้ตัว
บ่เลี้ยงเนี่ย ผิวเผินอะไร อย่าไปจังจังจังมาเลย
มันบ่น้อยจักเกียร์หามันนี่ เจรมันอยู่บ่ครับ
ค่ะโอ้รางวัลที่หนึ่งบ่
ครับผม
โอ้ตัวใดเนาะรางวัลที่หนึ่งนี่
เบิ่งโลไม่สามารถคิดว่า
แซนเอส
ตัวน้อยสี่สิบห้าครับ
แซนเอส
ครับ
แซนเอสซื้อนี่บ่
แสนเอสซื้อนี่แหละ
แซนเอสซื้อ โอ้
ปีกว่า
ปีกว่า
ห้าปีกว่า
ห้าปีกว่า โอ้ยโอ้สูง
มาโซ่ไปนะครับ
สูงร้อยเท่าใดนี่
ร้อยห้าสิบห้านะ
ร้อยห้าสิบห้าเออพอดี สูง โอ้ โอ้ลำใหญ่ขนาดเลย
ผสมอยู่
ฮะ
ว่าเว้ารถทุกไปเว้าตัดทุกไปน้องก็ว่าคือเฮ็ดที่เฮ็ด
สมราคาอยู่
แบบว่าอัน เอาตัวใดมาเนี่ยค่ะ
เอาตัวเดียวนี่แหละ
มื้อนี้ค่ะ
อืมบ่มีเงินซื้อ
<laughs>
แต่ซื้อมาบ่ได้ขาย
อันนี้ก็แสนเอ็ดละติ
ตัวนั้นก็แสนปลายอยู่เฮือนหั่นก็ได้เทิงก็ได้
บ่ ปตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้คือกัน
อยู่เฮือนค่ะ
อืมนัดบางยามาเด้
บ่ค่ะ เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
เจ็ดสี่ศูนย์แปด
เจ็ดสี่ศูนย์แปด
เก็บพอพันได้ครับกล้วย
ไอ้พอพันได้เนาะ ฮะ
ห้าปีกว่า
ห้าปีกว่า
ซึ่งดีขนาดเลย นิสัยดีพร้อม
นิสัยดีพร้อม สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ ในห้อยห้อยโยดค่ะ
ห้อยกระมนห้อยหยด
ห้อยกระมนเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นกระมนละ แม่รู้ แม่รู้หกหมื่นแล้วค่ะนี่คนขายแล้วค่ะนี่ ไปแล้วค่ะนี่
คนยี่สิบสี่น้อยต้องทำงาน
หกหมื่นหกหมื่นหกหมื่น ก็ประมาณนี้แหละค่ะนี่ ควายดอน สองตัว มีสองตัวควายดอนในตลาดมื้อนี้บ่บ่ค่อยหลายเลย ควายบ่ค่อยหลายเพราะว่าฝนตกฝนตกห้ามบ่ ฝนตกห้ามแล้วบ่มีไผมาบ่ ฝนตกห้าม โอ้ รุ่นนี้เท่าไหร่นะรุ่นนี้ รุ่นนี้
สี่หมื่นปลาย
สี่ปลาย
สองตัวบ่หรือตัวเดียว
สี่หมื่นสองตัวนี้
ตัวเดียวสี่หมื่นสอง ตัวนั้นเด้
สามสิบหก
ตัวนี้สามสิบหก
รูปรอ
รูปหล่อบ่พ่อพ่อรวยบ่
ครับ
ลูกชายบ่ อันนี้ลูกสาวบ่ ลูกชายทั้งสอง
ผู้บ่าวทั้งสองตัว
สี่หมื่นสองกับสามหมื่นหก โอ้มีอันนั้นพร้อมเลย มีจอมขวัญตัวนี้
วันครบ
บ่ครบบ่
ครบหมดครบสูตร
ครบสูตรเลยบ่
ครับ
ใส่ใส่ จอมขวัญหน้าคอนจอมขวัญหลัง ครบสูตรได้ติ จอมขวัญบ้าหน้าผากดิหน้าผากครบสูตรบ่ ใส่รอนี่ดิ โอ้ดิ จอมขวัญ อันก็จอมขวัญ ผู้ใดคนก็มาแจมน้ำกันนะผู้ใด สี่หมื่นสองมาดิ เพื่อเบิ่งข้างหลังมัน อันนี้คือมาแจมแท้ตัวเอง ตัวทางนี้คือมาแจมแท้ ค่อยรอว่าซั่นเพิ่นว่าจักปีแล้วคะนี่ พอดีส้นปีติ นี่ค่ะ โอ้ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ตอนนี้ก็สามหมื่นหก สามหมื่นหกตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวจอมขวัญ จอมขวัญบหลายห้าตัวนั้นนะ ตัวนี้ฮะ รูปหล่อตัวนั้นสิ ตัวนี้งามรูปหล่อคนละมีจอมขวัญพร้อมได้ สูตรควาย หล่อเลยติ บ่โทษเราบ่จื้อดิพอ เบอร์โทรอยู่บ้านไหนคะ นาคูนอยู่บ้านนาคูน อันนี้สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์พ่อเลื่อม ศูนย์หกสี่หกศูนย์สองแปดสองสามสามค่ะ สองตัวนี้ค่ะ ตัวนี้สี่หมื่นสองนะคะไซโลนี่ ตัวนี้ตัวสีอัน สีนี้สามหมื่นหกค่ะเพื่อนอันนี้คือชายหล่อ ชายหล่อ สามหมื่นหก ตัวนี้สามหมื่นหก ตัวนี้สี่หมื่นสอง สนใจก็ทักมาได้ที่พ่อเลื่อมค่ะ เบอร์โทรก็ศูนย์หกสี่หกศูนย์สองแปดสองสามสามนะคะ มื้อนี้ตลาดเนี่ยควายคน คนหลายนะคะ แต่ควายหักบ่หลายค่ะ ควายก็ประปราย ควายบ่เยอะนะคะ ควายหน่อยนะคะ ฝนตกหลัดบ่คนจังบ่หลาย ฝนตกหลัดก็เลยอัน ฝนตกหลัด เอายังมาเมื่อนี่ ใส่ สามตัว ควายสามตัว
มันฮอดใส่แล้วเนาะบักเทิกนี่เนาะ เฮ้ยไม่น่า
คะ
บักเทิกนี่มันฮอดใส่แล้วนี่รู้จักอยู่บ่
ใส่คะ
บักเทิกนี่บักเทิกนี่
เป็นหยัง
มันฮอดที่ใดแล้วราคามัน
แม่ลูกสี่สิบแปด บอกเทือกน้อยอยู่บ่สิ
สิบห้า
สิบห้าโอ้ค่ะรุ่นนี้นะคะใครอยากได้อันรุ่นรุ่นหมื่นหมื่นไปปลายๆทำนี้แหละค่ะหมื่นห้าสันอันนี้ค่ะเบิ่งเลยค่ะรุ่นนี้ละ
เออ หมื่นห้าเท่า
หมื่นห้าค่ะหมื่นห้านะคะนี่ นี่คือหมื่นห้านะคะนี่ ได้จักเดือนละ หกเดือน
หกเจ็ดเดือนนี่แหละเนาะ
หกเดือนนี่แหละค่ะ ราคาประมาณหมื่นห้าแล้วค่ะหกเดือนนะคะนี่
นี่ก็ลูกนี่หมอเจ้าอะ
อันนั้นแม่ลูกเนี่ยสี่สิบแปดค่ะพี่
มันคงที่อยู่คือเก่าเนาะค่างัวราคาควาย
สี่สิบแปด อันนี้ตัวผู้นะคะนี่ ตัวผู้ ตัวนั้นลูกตัวเมียบ่คะ ลูกตัวเมียนะคะอันสี่หมื่นแปดนี่ค่ะนี่
ว่าว่าว่าเป็นเดือนนะนะบ่ได้บ่ได้หน่อยเลยปีใหม่มันก็เดือนที่สอง
สี่หมื่นแปด
มีนา
แต่หักสูงนะ แม่มันสูงนะ สี่หมื่นแปดกับหมื่นห้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ เบอร์ยังบ้านนี้ ศูนย์หก หนึ่งหนึ่ง สามหกสาม เจ็ดหกสอง ที่นายฮ้อยพงพันธ์นะคะ โทร ถาม ต่อรองได้นะคะ ที่เบอร์นี้ค่ะ นี่ค่ะหมื่นห้าค่ะ
ของอีพ่อผู้ใดของเขามาสองเจ้าเลยของพ่อตัวมันทอดสองเจ้า
ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตัวนี้ห้าหมื่นนะคะนี่รุ่นนี้ จากจากตัว จากจากตัวละหมื่นห้าเป็นห้าหมื่นหนึ่งพันค่ะ ตัวเล็กๆแล้วก็ตัวใหญ่ อันนี้ห้าหมื่นหนึ่งพันนะสันพเนี่ยเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เลยเลย
อ่ะมันมีตัวโพมันบริวาได้อยู่นี่
อันนี้เมื่อยบ่คือนอน โอ้ค่อยเขายัง ใช่แล้วเจะของไปใส่ละ ตัวตัวนี้ของไผ่เนาะ ตัวนี้ของไผ่ตัวนี้ ของขาวเท้าขาวเลยนี่ พื้นมันแดงๆเลยโอ้มีจงขวัญพร้อม จงขวัญพร้อมตัวนี้
เอาเอาเอา เท่าไหร่นี่
โอ้โหพอดี สามโคม
ห้าสิบสามห้าร้อย
ห้าสิบสามห้าร้อยตัวเมียก็รู้ค่ะ ลูกตัวผู้ ห้าสิบสามห้าร้อย ลูกตัวผู้ฮะ ลูกออกแดงลูกออกดอนสิลูกออกอันทอง ลูกออกออกทอง ว่าสิว่าทองลูกออกดอนสิ
นี่ หกสิบห้า
หกสิบห้า
อันนี้หกสิบสองโคมนั่นแต่ว่า
ลูกนอนนี่บ่
ลูกนอนนี่
ตัวเมียนั่นตัวผู้
ตัวผู้ลูกผู้หมด
ลูกผู้เบิด ตัวผู้เบิด
สั่งอันนั้น
ฮะ
โคมนี่หกสิบสาม
หกสิบสาม หกสิบสามลูกผู้บ่ได้ทั้งสามโคมนี่ หกสิบสามหกสิบห้า
แดงให้หกหมื่น
ฮะ
บอน้องพอทองหกสิบห้าต่อรองได้หมดสุดโคมนั่นนี่
ตัวรองได้เบิด
เพราะตัวนี้หกสิบสาม
ใส่หกสิบสามตัวนี้
ตัวนี้ ต่อรองได้ลูกลูกตัวผู้ครับอ้อมต้อมอ้อมไปเบิ่งทางหน้าแม่มัน
หกสิบสามไหมบ่ ลูกตัวผู้
ตัวนี้หันแบงค์ให้
หกสิบห้า
ได้บ่ ไอ้เงี้ยแต่ลัก
ตัวนี้หกสิบสาม
ถ้าไทยหรอค่ารถ
หกสิบสามตัวนี้ รู้ผูเบิดได้ไปทั้งสามโคมเลย สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ ในห้อยต้อมค่ะ ต้อมควายซิ่งค่ะ ต้อมควายซิ่ง ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดสี่เจ็ดเก้าเจ็ด สี่สี่เก้าสี่ เสียต้อมควายซิ่ง สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่เจ็ดเก้าเจ็ด สี่สี่เก้าสี่ค่ะ
ต่อรองได้ทุกราคา
ต่อรองได้ทุกทุกราคา
ทุกโคม
ทุกโคม
ถือใจพิเศษลดให้หลายกินก็ได้
โอ้ถูกใจพิเศษลดให้
เจ็ดเอาตัวเจ้า
ถูกใจลดพิเศษอ่ะสัน
ลวงอย่าลวงอย่าลวง
ค่ารถค่าเรือพร้อมน้ำใจกันพร้อม
ที่ไหน โอ้ค่ารถค่าเรือน้ำใจพร้อม ที่เสียต้อมควายซิ่ง ศูนย์แปดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสี่สี่เก้าสี่นะคะ
ได้แล้ว ผม นั่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปไล่สดเดี๋ยวคุณนาย
ตัวนี้ลูกลูกตัวนี้
ตัวเหลืองนี่ลูกตัวนี้
เออเดี๋ยวยืนเฮี้ยงกันล่ะ ตัวเหลืองนี่ลูกตัวนี้ ตัวเหลืองนี่ลูกตัวนี้
ตัวนี้ลูกแม่ผู้นี้
คะ ตัวนั้นเหรอ ลูกตัวนี้ ลูกตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ ห้องเท่าไหร่
เอิ้นหกสิบห้าละต่อรองได้
หกสิบห้าต่อรองได้ อันนี้ก็หกสิบห้า
ท้ายมันดีกว่าแม่
ท้ายมันบ่
ท้ายมันดีว่าแม่มันเนื้อหนัง
ท้ายมันหันดิเออ เออ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เสียต้อมควายซิ่งนะคะ ศูนย์แปดสี่ เจ็ดเก้าเจ็ด สี่สี่เก้าสี่ ที่เสียต้อมควายซิ่งค่ะ ต่อรองได้เว้าถือกันค่ารถค่า ถึกใจ ปล่อยเลยสันผลแล้ว ค่ารถค่าน้ำมัน ทางนี้จ่ายเงินกันแล้วผมโอ้ ทางนี้จ่ายเงินกันแล้ว เพราะว่ามื้อนี้ควายหน่อยนะคะควายบ่หลายมื้อ ซื้อขายกันแล้วตั้งแต่เช้าๆผม โอ้ตั้งแต่ตีสี่ตีห้าน่ะเอาคนขึ้นรถแล้วก็โอ้คนขึ้นรถแล้วก็มีแล้วค่ะหลายแล้วคนขึ้นรถก็ดี
นายเอาตัวไหน
ขายได้นี่ติ
เบิดนี่แหละ
ขายได้นี่ว่าซั่น เอามาขายให้เนาะ <laughs> เอามาขายให้ก็ขายตัวเนาะ บ่ได้เอามาโซ่ได้แหละเอามาขาย โตเท่าไหร่
ซื้อให้เท่าไหร่ตัวนี้เดี๋ยวสามสิบสองนี่ เอาพันหนึ่งได้ปะ แม่ม่านได้ตัวนี้
อันคือออกอันโซนดำเนาะ
เอาพันหนึ่งตัวนี้
ออกโซนดำเลย
ตัวไหนซื้อ
โอ้
ไปไปยังคุยกัน
สาสา สามสิบสองสิ ไปออกโซนโซนโซนดำดำ เพิ่นขายแล้วนะ เพิ่นขายแล้วก็เลยบ่ถามนะคะ มีคนจองแล้วล่ะเตรียมจะขึ้นรถแต่สัจะเอาขึ้นรถ เตรียมจะขึ้นรถเท่านั้น โอ้ ตัวนี้
แหนนควายเนี่ยมี
ตัวนี้ของไผ่เนาะ
ผมครับ ลูกเก้าเจริญตัวนั้นลูกเก้าเจริญ
ห้อง ลูกเก้าเจริญ
ครับผม
หกหมื่น
ลูกพ่อเก้า
ลูกเก้าลูกเก้าเจริญติ
ครับผม
เออจักปีแล้วฮะ
ปี สามเดือน
ปีสามเดือน ห้องเท่าใดจ๊ะ
ห้องหกหมื่นครับตัวนี้
หกหมื่น
ครับ
ลูกเก้าเจริญสัมผัสละห้องหกหมื่น ปีสามเดือน โอ้คนนี้ยกหางเลย <laughs> ลูกเก้าเก้าติ
ลูกพ่อเก้าตัวหนึ่ง
ลูกพ่อเก้าติ หกหมื่นนะคะนี่ ปีสามเดือนลูกเก้าเจริญ
ฮะหกหมื่นครับ
สนใจทักมาได้นะคะ ที่อบตสุธีอากาศสัมภาระ เบอร์โทรศูนย์เก้าสองเจ็ดหนึ่งหกเก้าสามสี่หกค่ะ หกหมื่นเพิ่นห้องค่ะ เพิ่นห้องหกหมื่นตัวนี้ค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ต่อรองกันได้ ที่ สุธีอากาศเพิ่นละ ลูกเกาเจริญเพิ่นละ ชายหล่อเหรอ ปีปีกว่าๆชายหล่อ อ้าวโชว์หน่อยโชว์หน่อย ตัวนี้ขายละขายละบ่
นะตัวนี้ขายแล้วครับ
ขายเท่าไหร่น่ะ สามหมื่นสี่ขายแล้วตัวนี้โอ้ขายแล้วตัวนี้ซื้อแล้วเหรอ ซื้อแล้วตัวนี้มาสั่น
ซื้อแล้วสามสิบ
สามสิบ
สามเจ็ดร้อย สามสิบสามเจ็ดร้อย
สามสิบสามเจ็ดร้อย ซื้อแล้วตัวนี้ซื้อแล้วสอนไม่รู้มันดิ
สี่สิบแปดครับอยาก
สี่สิบแปดอยาก อยากว่าสัน สี่สิบแปดอยากกับเบอร์โทรที่บอกไปเมื่อกี้นี้แหละค่ะ เบอร์โทร ลูกตัวเมีย อยากคนว่าคนอยาก สี่สิบแปดอยากคนนะ เบอร์โทรกับอัน อันเดียวกันละค่ะกับอัน ควายอันลูกเก้าเจริญนะ เพราะว่าอัน ควายหน่อยค่ะแล้วก็อันเพิ่นก็เอาขึ้นรถไปแล้วแล้วก็มีนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้า อย่าลืมติดตามวันจันทร์ ที่จะถึงนี้นะคะพบกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า